ปัจจุบันนะครับราคาของรถสปอร์ต เก้าสิบ โดยเฉพาะ สอง รุ่นนี้เนี่ยได้อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ โดยนะครับเริ่มอยู่ในสถานะของ Collecting car หรือรถสะสมนะครับ คนจะเริ่มเน้นนะครับในการหารถสภาพเดิม ประวัติดีสวยตรงเพลทและสเปคดีมากกว่ารถที่แต่งมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ตจาก Auto Collectibles นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาเกาะกระแส JDM เก้าสิบ อีกครั้งนะครับ โดยการพาไปดู sport car ของทาง Toyota ในยุค เก้าสิบ ที่มีพิกัด สอง ลิตรด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คือ Toyota MR2 และ Toyota Celica จี ที โฟร์ ซึ่งแม้ว่าทั้งสองคันนี้เนี่ยจะมีเครื่อง สาม เอส สอง ลิตรเหมือนกันนะครับ แต่นะครับเป็นรถที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ โดย MR2 นั้นนะครับเป็นเครื่อง midship วางกลางลำนะครับแบบรถซุปเปอร์คาร์ส่วนทาง Celica จี ที โฟร์ นั้นถูกออกแบบมาเพื่อชิงชัยในสนาม World Rally Championship หรือ WRC เรามาเริ่มกันที่ MR2 กันก่อนนะครับ โดย MR2 รุ่นนี้เนี่ยถือเป็น Generation ที่ สอง ต่อจากรหัสตัวถัง เอ ดับเบิลยู สิบเอ็ด ใช้รหัสตัวถังว่า เอส ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ เครื่องพิกัด สอง ลิตรนะครับ เครื่องวางกลางลำ นั่งได้แค่ สอง คนเท่านั้น โดยคันที่เราเอามาให้ชมนี้เนี่ยถือเป็นตัวท็อปนะครับ ก็คือรุ่น จี ที Turbo เกียร์ manual และหลังคา T-bar นั่นเอง เริ่มกันที่ภายนอกนะครับ โดยจุดเด่นของ MR2 ตัวนี้นะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นไฟหน้าที่เป็นแบบ pop-up นะครับ หลายคนคงจะนึกถึง Ferrari เอฟ สามสี่แปด หรือ เอฟ สามห้าห้า นะครับ ซึ่งมีลักษณะดีไซน์คล้ายคลึงกับเจ้าตัวนี้ นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องล้อนะครับ ล้อเนี่ยจะมีให้เลือกทั้ง สิบสี่ และ สิบห้า นิ้วนะครับ โดยจุดเด่นก็คือขนาดล้อหน้าจะแคบกว่าขนาดล้อหลังนั่นเอง มากันที่ภายในกันบ้างนะครับ ดีไซน์ภายในของ MR2 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถสปอร์ตแบบเต็มตัวเลยนะครับ โดยจะนั่งได้แค่ สอง คนไม่มีแม้กระทั่ง dog seat นะครับ โดยข้างหลังเนี่ยจะเป็นที่เก็บของเล็กๆเท่านั้นเอง เบาะนะครับจะสามารถเอนได้แค่ประมาณเท่านี้ก็จะติดข้างหลังแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยข้างในเนี่ยจะมีออปชันก็คือเป็นผ้านะครับ และออปชันตัวท็อปก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ โดยผ้ากลางจะเป็น Alcantara แบบคันนี้นั่นเองครับสำหรับเรือนไมล์นะครับก็จะมีบอกทั้งนะครับความเร็ววัดรอบนะครับอุณหภูมิหม้อน้ำและเกจวัดน้ำมันนะครับ โดยตัวเทอร์โบเนี่ยจะมีเกจวัดพิเศษเพิ่มมาก็คือวัด boost นั่นเองที่อยู่ตรงกลางในรูปนี้นะครับ โดยที่ MR2 เนี่ยจะมีออปชันพิเศษก็คือหลังคา T-bar นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังคา T-bar เนี่ยจะมีองค์ประกอบก็คือแผ่นปิดแสงนะครับ ตรงนี้นะครับซึ่งสามารถถอดออกได้ง่ายๆนะครับ และหลังคาแก้วตรงนี้นะครับ สามารถถอดได้ไม่ยากเหมือนกัน เรามากันที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับ โดยอย่างที่สังเกตกันครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นแบบวางกลางลำหรือที่เรียกว่า midship ด้วยกันนะครับ เพื่อ traction และการออกตัวที่ดีนะครับ โดยเครื่องแบบ midship เนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะอยู่นะครับหน้าล้อหลังนั่นเองนะครับ ถึงเรียกว่า midship ถ้าอยู่หลังเนี่ยจะเรียกว่า rear engine แบบพวก Porsche ไนน์หนึ่งหนึ่ง เครื่องตัวนี้เนี่ยจะเป็นรหัส สาม เอส นะครับ โดย develop ร่วมกับทาง Yamaha นะครับ มีทั้งแบบ เอ็น เอ นะครับ และแบบ Turbo โดยแบบ เอ็น เอ เนี่ยจะให้กำลังที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า ส่วน Turbo จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ มีการปรับปรุงโฉมหรือเรียกว่า minor change นะครับ โฉมภายนอกที่เห็นได้ชัดก็คือจะเป็นไฟท้ายโดนัท โดยเครื่องเนี่ยจะมีการนำระบบ non air flow เข้ามาใช้นะครับ ให้กำลังที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าในตัว เอ็น เอ และ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าในตัว Turbo ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ จะเป็นโฉมสุดท้ายของ เอ็ม อาร์ ทู เอส ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ โดยการใช้เครื่องยนต์ สาม เอส Beam แบบ เอ็น เอ อย่างเดียวนะครับ ให้กำลังที่ สองร้อย แรงม้า ซึ่งนั่นถือว่าเป็นเครื่องแบบสุดท้ายของ Generation เอส ดับเบิลยู ยี่สิบ อีกหนึ่งข้อดีนะครับของการที่มีเครื่องวางกลางหรือแบบ midship นะครับ นอกจากจะได้balance ที่ดีแล้วนะครับ ยังทำให้มีที่เก็บของด้านหลังอีกนะครับสำหรับ เอ็ม อาร์ ทู คันนี้ครับมีที่เก็บของด้านหลังอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็สามารถเก็บของนะครับพกกระเป๋าเดินทางไปได้พอประมาณนะครับ และนี่ก็คือ เอ็ม อาร์ ทู เอส ดับเบิลยู ยี่สิบ Generation ที่ สอง คันนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะพาไปชม Celica จี ที โฟร์ อีกหนึ่งตัวแรงจากค่าย Toyota ที่ใช้เครื่อง สาม เอส จี ที อี สำหรับ Celica จี ที โฟร์ คันนี้นะครับมาในรหัสตัวถัง เอส ที สองศูนย์ห้า นะครับผลิตขึ้นมานะครับเพื่อเป็น homologation model สำหรับการแข่งขัน WRC หรือ World Rally Championship นะครับก็เปรียบได้กับ Toyota จี อาร์ Yaris ในยุคปัจจุบันนั่นเอง จี ที โฟร์ เอส ที สองศูนย์ห้า รุ่นนี้นะครับผลิตเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับทั้งหมดนะครับผลิตมาทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบเก้า คันนะครับแต่จะมีเพียงแค่ สองพันห้าร้อย คันนะครับที่เป็นตัวพิเศษหรือเรียกว่า WRC version นะครับซึ่งเป็นตัวที่ทำมาเพื่อให้ผ่านกฎการแข่งขัน WRC Homologation นั่นเอง รายละเอียดนะครับจะมีแตกต่างจากรุ่นธรรมดาอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด จุดนะครับซึ่งไว้วันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังละเอียดกว่านี้ Toyota มุ่งหวังที่จะให้ จี ที โฟร์ เอส ที สองศูนย์ห้า รุ่นนี้เนี่ยสานต่อความสำเร็จของ Celica จี ที โฟร์ เอส ที หนึ่งแปดห้า รุ่นก่อนในการแข่งขัน WRC แต่กลับถูกปรับแพ้ฟาวเนื่องจากมีการใช้กลไกพิเศษเพื่อปล่อยให้อากาศไหลเข้าเทอร์โบเกินกว่ากำหนด ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถทำให้รีดแรงม้าเพิ่มขึ้นได้ราว สามสิบถึงห้าสิบ ตัว ทำให้ Toyota ทีมยุโรปนะครับถูกแบนจากการแข่งขัน WRC เป็นเวลา หนึ่ง ปีด้วยกัน มากันที่ภายนอกนะครับ จุดที่แตกต่างกันระหว่างตัว จี ที โฟร์ นะครับและตัวขับหน้าทั่วไปนะครับ ก็คือกันชนหน้านะครับกันชนหน้าจะมีรูเพื่อระบายความร้อนไปที่หม้อน้ำนะครับและไฟสปอตไลท์ส่วนฝากระโปรงหน้านะครับ จะมีการเจาะรูเพิ่มเติมนะครับ เพื่อระบายความร้อนในห้องเครื่องนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือสปอยเลอร์หลังแบบทรงสูงนั่นเอง ระบบช่วงล่างของ Celica จี ที โฟร์ นะครับจะเป็นระบบพิเศษที่เรียกว่า Super Strut ซึ่ง Super Strut เองเนี่ยเป็นลูกผสมนะครับระหว่าง Multi-Link และ MacPherson Strut จุดเด่นของ Super Strut ก็คือจะสามารถรักษามุม Camber และ Caster ได้ดีในขณะเข้าโค้ง แต่นั้นมันก็ทำให้มันต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมเยอะและมีชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะทำให้ค่าดูแลรักษาจะสูงตามไปด้วย ระบบเบรกสำหรับตัว จี ที โฟร์ นะครับจะแตกต่างจากตัวทั่วไปตรงที่ว่าจะใช้ระบบเบรกแบบ สี่ pot ข้างหน้าและ สอง pot ข้างหลังสำหรับ จี ที โฟร์ นะครับล้อนะครับจะเป็นขนาด สิบหกคูณเจ็ดจุดห้า นิ้วเท่ากันทั้ง สี่ วง ซึ่งลาย สาม ก้านนี้เนี่ยแรกๆเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างน่าเกลียดนะครับแต่พอมาปัจจุบันเนี่ยมันถือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการที่จะทำให้ จี ที โฟร์ คันนี้เป็นรถที่ครบๆ มาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับสำหรับ Celica จี ที โฟร์ รุ่นนี้นะครับภายในเนี่ยจะเป็นแบบ สี่ ที่นั่งนะครับซึ่งแตกต่างจาก เอ็ม อาร์ ทู ที่มีเพียงแค่ สอง ที่นั่งนะครับแต่ สี่ ที่นั่งของ Celica เนี่ยที่นั่งเบาะหลังเนี่ยค่อนข้างแคบและผู้ใหญ่นั่งลำบากแน่นอนสำหรับความแตกต่างระหว่างตัว จี ที โฟร์ กับตัวธรรมดาในภายในนั้นก็คือภายในของ จี ที โฟร์ นั้นจะมี Turbo Boost Meter เท่านั้นเองครับผมสำหรับเครื่องยนต์ของ Celica จี ที โฟร์ ตัวนี้นะครับจะใช้เครื่องรหัส สาม เอส จี ที อี เหมือนอย่าง เอ็ม อาร์ ทู คันนี้ แต่นะครับจะเป็น สาม เอส จี ที อี ที่ใช้ระบบ Intercooler แบบ Water to Air เพื่อที่จะให้เหมาะกับสภาวะการแข่งขัน WRC มากขึ้น สามารถรีดแรงม้าได้ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ตัว อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ หกจุดสาม วินาที ระบบการขับเคลื่อนนะครับจะเป็นระบบการขับเคลื่อนแบบ four wheel full time นะครับโดย Torque Split นะครับเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ล้อหน้าและหลังเท่ากันสำหรับคู่แข่งของ Celica จี ที โฟร์ รุ่นนี้นะครับก็คงจะเป็น Ford Escort อาร์ เอส Cosworth จากฝั่งยุโรปสำหรับฝั่งญี่ปุ่นนะครับคู่แข่งโดยตรงของมันนะครับในสนามแรลลี่นะครับก็คือ Subaru Impreza ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ จี ซี แปด นะครับและ Mitsubishi Lancer Evolution หนึ่งถึงสาม นั่นเองในปัจจุบันนะครับ Toyota ได้ยุติรายการผลิตของทั้ง เอ็ม อาร์ ทู และของ Celica ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในปัจจุบันนะครับราคาของรถสปอร์ต เก้าสิบ โดยเฉพาะ สอง รุ่นนี้เนี่ยได้อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งญี่ปุ่น ยุโรปหรือฝั่งอเมริการวมทั้งประเทศไทยด้วยกัน โดยนะครับรถพวกนี้เนี่ยเริ่มอยู่ในสถานะของ Collecting car หรือรถสะสมนะครับคนจะเริ่มเน้นนะครับในการหารถสภาพเดิม ประวัติดีสวยตรงเพลทและสเปคดีมากกว่ารถที่แต่งมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Auto Collectibles นะครับต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามชมรายการ Auto Collectibles จากช่อง Infinite Media นะครับรับรองว่ามีรถที่เจ๋งๆนะครับและติดกระแสไม่แพ้ สอง คันนี้เลย สวัสดีครับ